กลับอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการสิงห์สปอร์ตครับซึ่งวันนี้ฮะเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับน้องเมย์นะครับซึ่งบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ Ice Planet นะครับชั้น 7 สยาม Discovery นั่นเองนะครับต้องถามน้องเมย์ก่อนครับว่าจริงๆตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ซ้อมของน้องเมย์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่ที่นี่เปิดก็เริ่มมาซ้อมที่นี่เพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็สะดวกอะค่ะ
อืม อืมสะดวกด้วยพูดถึงลานสเก็ตที่นี่นิดนึงครับน้องเมย์ครับคือแบบหมายถึงว่าตัวน้ำแข็งเนี่ยมันควรจะต้องแบบ
มันจริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบแข็งมากๆแต่บางคนก็จะชอบแบบนิ่มๆหน่อย
ครับ อืม อ๋อแล้วอย่างนี้
คือแต่นิ่มมันไม่ได้แบบนิ่มๆอย่างเงี้ย
ก็คือจะแบบรู้สึกได้ว่า
soft นะใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันใช้ไปนานๆมันก็จะแบบเหมือนเปียกแล้วก็เกี่ยวไหมฮะน้ำแข็งละลาย
ใช่ค่ะต้องมีการเคลียร์ลานก็จะมีรถ
อืม
Zamboni ออกมา
อืม
เหมือน กวาดน้ำอะค่ะ
อ๋อครับผมทีนี้ปกติตอนน้องเมย์ซ้อมเนี่ยจริงๆแล้วสมัยก่อนที่เป็นทีมชาติเนี่ยครับ ซ้อมอยู่ที่ไหนครับที่นี่หรือเปล่าครับ
ตอนเป็นทีมชาติไม่ได้ซ้อมที่นี่ค่ะที่
อืม
Imperial สำโรง
อืมต่างกันไหมครับ
น้ำแข็งก็ต่างกันนะคะที่นู่นจะแข็งกว่า
อืม ครับผมที่นู่นเป็นน้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือหรือ
<chuckles> หาวค่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะเออก็คือหมายถึงว่าผิวของน้ำแข็งมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะนะฮะช่วงนี้ฮะเดี๋ยวเราคุยเรื่องของกติกาการแข่งขันดีกว่าการให้คะแนนต่างๆนะครับว่าจริงๆแล้วการเล่นไอซ์สเก็ตแบบเป็นฟิกเกอร์สเก็ต นี่นะครับมันมีการตัดสินคะแนนให้คะแนนกติกาต้องทำอะไรยังไงบ้างให้น้องเมย์เล่าให้ฟังครับ
ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะคือคะแนนเทคนิคแล้วก็คะแนน
ครับผม
Presentation คะแนนเทคนิคก็จะเป็น
ครับ ท่า
ถ้าใช่ว่าเราทำออกมาได้ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่าถ้าทำได้ดีเราก็จะได้บวกคะแนนเพิ่มไปด้วยนอกจากจะผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้บวก
ครับผม อืม มีท่าบังคับไหมครับว่า
มีค่ะ
อย่างยังไงฮะ
โปรแกรมมันจะแบ่งเป็น2โปรแกรมคือ short program กับ long program short ก็คือจะเป็นท่าบังคับในเลเวลที่เราแข่งว่า
อืม
ต้องใส่ท่าอะไรไปบ้างแต่
ครับ
long program จะเป็น เหมือนความสามารถของเราทำได้ถึงแค่ไหนถ้ามันยิ่งยากแล้วเราสามารถทำได้
อืม อืม
แล้วก็จะได้คะแนนมากมากขึ้นนะคะ
ยกตัวอย่างให้ดูสักท่าได้ไหมครับน้องเมย์ครับ
ยกตัวอย่างถ้า
สมมุติว่าท่าแบบ short program
สมมุติ short program เขาบังคับ Accel
Accel คืออะไรครับ
Accel คือกระโดดขึ้นไปแล้วก็หมุนหนึ่งหมุนรอบครึ่งค่ะแล้วก็ลงมา
ครับ
landing
อ่า
สมมติว่าเราทำได้ใน short program ก็โอเคตามที่เขากำหนด
ครับ อืม
แต่ว่าใน long program เราอาจจะทำท่าที่ยากกว่า Accel ก็อาจจะเป็น
อืม
Double Lutz ซึ่งก็คือกระโดดขึ้นไปหมุนสองรอบ
ครับผม
ถ้าเราทำได้เราก็จะได้คะแนน คือมันอยู่ที่คู่แข่งของเราด้วยว่าเขาใส่ท่ายากขนาดไหน
อย่าง short program กับ long program มันต่างกันยังไงครับน้องเมย์ครับ
Short program เราจะใส่ท่าที่บังคับตามที่เราลงในเลเวลนั้นตามที่เขากำหนด
ครับผม
แต่ว่า long program คือใส่ความสามารถของเราเท่าที่เราทำได้ลงไปอะค่ะแล้วก็มั่นใจว่าเราจะแบบมันจะไม่ล้มอะค่ะแต่บางคนเขาก็จะเสี่ยงเพราะว่าถ้าทำท่านี้แล้วจะได้คะแนนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อก็คือแบบช็อตเดียวแหละ
ค่ะ
คือถ้าได้ก็ได้ไปเลยแต่คือ
ถ้าล้มก็
หมายความว่าท่านี้อาจจะเคยมีโอกาสทำได้มาก่อนแต่ไม่ชัวร์อะไรอย่างนี้แต่เวลาแข่งจริงเพื่อที่จะได้แบบ
โดนหัก ใช่ค่ะ
ได้ถ้วยได้เหรียญได้อะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมทีนี้มันมีการเตรียมตัวยังไงครับน้องเมย์ครับนอกจากการฝึกซ้อมทั่วไปเนี่ยสมมุติว่าเราจะมีการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอีก1เดือนข้างหน้าซึ่งเราจะต้องมีเรื่องของเพลงประกอบมีเรื่องของอะไรยังไงหรือว่าท่ามันจะต้อง
เสี่ยง ใช่ ส่วนใหญ่เขาจะเตรียมตัวประมาณ2-3เดือนนะคะ
โอ้โหอืม
ก็มีเพลงประกอบก็ต้องดูว่าเขากำหนดความยาวเพลงขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ให้โค้ชcreate โปรแกรมให้ทำโปรแกรมตามลายใส่ท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับผม คนทำท่าเนี่ยหมายความว่าเขาเป็นโค้ชเขาจะเป็นคนกำหนดท่ากำหนด หรือว่าเราก็มีโอกาสได้เลือกได้แบบอะไรกับเขาด้วยครับ
เออ เขาก็จะถามเราด้วยว่าแบบ คือถามว่าเราอะโอเคไหมถ้าเกิดว่าเขาจะใส่ท่านี้แต่คือเขาก็จะรู้ความสามารถของเราอยู่แล้วเพราะว่า
ได้ประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
ควรจะอยู่ประมาณนี้แล้วแบบมันความต่อเนื่องความ smooth ของมันนี่มีผลไหมครับหรือว่า
มีค่ะส่วนมันมีคะแนนเรื่องแบบความต่อเนื่องด้วย
อืมแล้วอย่างเวลาแข่งขันกันนี่ก็คือเขานับคะแนนกันยังไงครับน้องเมย์ครับ
มีแบ่งเป็น2แบบก็คือคะแนนเทคนิคแล้วก็คะแนน Presentation
ครับ
คะแนนเทคนิคก็คือท่าที่เขากำหนดแล้วเราทำออกมาได้ สมบูรณ์แบบหรือเปล่า แล้วก็คะแนน
อืม
Present ก็คือการ present ออกมาให้โปรแกรมดูน่าสนใจ
ครับ
การใช้ edge ก็คือการโค้งลีลา
อืม
ค่ะว่าเราทำแล้วโปรแกรมดึงดูดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนแบบดูแล้วมันสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อืมทั้งหมดนี้เวลาเขารวมคะแนนจริงๆคะแนนเต็มมันคือเท่าไหร่ครับน้องเมย์
อืมมัน
เยอะมันงงใช่ไหมครับ
เยอะมันเยอะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคะแนนที่ออกมาบางทีมันเป็นตัวเลขแบบ 58.79
ใช่แล้วบางทีแบบแพ้กันจุด
เออ
แพ้จุดส่วนใหญ่แพ้จุด
อืมน้องเมย์เคยไปตัดสินการแข่งขันบ้างยังครับ
ยังค่ะยังมันต้องสอบเป็นจัดใช่ค่ะ
อือฮึ ต้องสอบอีกต่างหาก เออนะฮะก็ถือว่าวุ่นวายพอสมควรขนาดของสนามมีแบบมีมาตรฐานไหมครับอย่างเช่นสนามในการแข่งขันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะไซส์โอลิมปิก มีไซส์โอลิมปิกถ้าเกิดประเทศไทยจะแข่งแบบแข่งทีมชาติอะค่ะก็จะไปแข่งที่สนามอีกสนามหนึ่งที่เป็นขนาดโอลิมปิก
อืมก็คือเป็นมาตรฐานทั่วโลกก็คือเวลาแข่งไซส์โอลิมปิกทีนี้ถามอีกเรื่องนึงครับเรื่องของแบบกีฬาไอซ์สเก็ตแบบฟิกเกอร์สเก็ตนะครับจริงๆเราจะเห็นบางทีก็เล่นเดี่ยวบ้างบางทีเล่นคู่ทีนี้มันแตกต่างกันยังไงครับน้องเมย์ครับ
ใช่ค่ะ มี ซิงเกิลคือเล่นเดี่ยวมี pair เล่นคู่แล้วก็
ครับ
ice dance คู่เหมือนกันค่ะแต่ pair มันจะ
ไอซ์แดนซ์
แต่ pair จะค่อนข้างโหดกว่ามันจะยกเหวี่ยงหมุนอะไรอย่างงี้แต่ ice dance จะคล้ายๆลีลาแต่ว่าอยู่บนลานน้ำแข็งอะค่ะ
อืม อ๋อ
ส่วนซิงเกิลก็คือเล่นเดี่ยว
อืม
jump spin
น้องเมย์เล่นอะไรบ้างครับ
แต่ก่อนเมย์เล่นซิงเกิลค่ะเดี่ยวแต่ว่าตอนนี้กำลังฝึก
ครับผม
ice dance
อืม iDance แล้วก็อะไรนะครับแบบแพร
pair ค่ะ
แล้ว pair กับ iDance มันต่างกันยังไงอะครับก็มันคล้ายๆลีลาแต่บางทีก็เห็นเขาก็ยกตัวหมุนหรือว่า
pair ถ้า pair มันจะยกแบบมันจะดูแบบยากกว่ามันเสี่ยงกว่าแบบยกแล้วโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
อ๋อเข้าใจละ อืม
ice dance มันจะเป็นแบบเต้นๆ
อืมกติกาการแข่งขันยังคล้ายๆกันไหมครับ
ถ้า ice dance จะเน้นเรื่องลีลาค่ะเขาจะดูคะแนนลีลาคะแนน
อืม
edge ของเรา edge คือแบบความโค้ง
เลี้ยวไปด้วยกันพร้อมกันไหมอะไรยังไง
ใช่ ค่ะความพร้อมเพรียง
อืมแต่ทีนี้การฝึกซ้อมอะครับ
ฝึกซ้อม
อย่างสมมุติว่าซ้อมคนเดียวก็มีโค้ชคอยบอกเราทีนี้เป็นคู่เนี่ยจริงๆมันน่าจะมีเรื่องของแบบเป็นทีมเวิร์คเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
คู่ที่เราจะได้เจอเนี่ยเรามีโอกาสไปเฮ้ยไปเจอคนนี้ถูกใจแบบชวนมาเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเขาจับมาให้เราก็ต้องเล่นกับคนนี้
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จับมาให้แต่ว่าคือเขาก็จะดูว่าเราอะเข้ากันได้ไหม
ดูยังไงอะครับ
ถ้า เวลาเราเล่นกับคู่เราเราก็จะรู้ว่ามันแบบเวลาที่เราสเก็ตไปด้วยกันแล้วมันรับกันไหมอะค่ะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระดับคนละระดับอย่างเงี้ยมันก็จะมันจะยากอะค่ะ
อืม อ๋อ อืมอืมอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกัน
สำคัญค่ะ
ก็นี่แหละครับก็คือคร่าวๆนะที่เราน่าจะรู้จักอย่างจริงอย่างการฝึกซ้อมของน้องเมย์เองเนี่ยอย่างที่บอกก็คือวันละ2ชั่วโมงสัปดาห์ละ4-5ครั้ง
ค่ะ
นะฮะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆเลยได้ไหมครับว่าแบบอย่างการฝึกซ้อมต่อครั้งนึงเราต้องทำอะไรยังไงบ้างมาถึงต้อง stretching ยังไงต้องทำอะไรยังไงครับ
มาถึงก็ warm up
อือฮึ
stretching ยืดวิ่งรอบลาน
ข้างนอกก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็ใส่รองเท้าลงไป
อืม
warm ในลานอีกทีหนึ่งคือยังไม่ jump ยังไม่ spin แต่แบบ warm วิ่งในลานท่าของ ice skate อะค่ะแล้วก็
ครับผม
เล่นเรื่อง edge เรื่องโค้งเรื่องอะไรแล้วก็ถึงจะเริ่ม jump
อืม
กระโดด spin แล้วก็ค่ะ
อืมอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำแทบจะตลอดเลย
ใช่แต่ว่า เวลาเราไปเรียนมันก็จะมีท่าใหม่ๆที่เข้ามาคือตอนแรกเราก็จะทำท่าที่เราทำได้อยู่แล้วเหมือนฝึกให้แม่นเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มไปหัดท่าใหม่อะค่ะ
อืม อืม อืม
จะมีท่าใหม่เข้ามาตลอด
อืม
คือได้อันหนึ่งแล้วก็ต้องเก็บไว้ซ้อมแล้วก็ต้อง
ครับ ทำให้ชัวร์
ใช่แล้วก็ต้องไปเอาท่าใหม่ด้วย
อ๋ออะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องพัฒนาฝึกซ้อมอยู่กับโค้ชตลอดเวลา
ค่ะ
อืมนะครับก็เดี๋ยวนะฮะเราจะเดินไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วให้น้องเมย์สมมุติว่าพี่อยากจะเป็น ฟิกเกอร์สเก็ตหญิง <laughs> มาสักทีนึงเนี่ยเขาจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเมย์พาไปครับ เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ตรงมุมที่เรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็นจุดจำหน่ายอุปกรณ์ในการเล่นไอซ์สเก็ตแบบประเภทฟิกเกอร์สเก็ตนะครับทีนี้ให้น้องเมย์แนะนำดีกว่าว่าอย่างรองเท้าเนี่ยสมมุติว่าเราจะเลือกสักคู่หนึ่งสำหรับการใส่เล่นประเภทฟิกเกอร์สเก็ตเนี่ยต้องเลือกจากอะไรยังไงครับน้องเมย์ครับ
จริงๆแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ว่าระดับแรกส่วนใหญ่ก็เขาก็จะใส่รองเท้าสำหรับ
ครับ
basic ไม่ต้องแข็งมันข้อของรองเท้ามันจะไม่แข็งมากอะค่ะแต่พอเราเริ่มกระโดดเริ่มซ้อมหนักๆมันต้อง
อืม ครับผม
ข้อจะแข็งขึ้น
อืม
ความแข็งของรองเท้ามันจะมากขึ้น
อ๋อดังนั้นนี่คือสมมุติว่าอาจจะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนว่าแข็งมากแข็งน้อยอ๋ออย่างงี้ก็คือเป็นแบบไหนครับน้องเมย์ครับนี่มัน
ใช่มันก็จะมีระดับของมันค่ะ
อ๋อเขาต้องไปติดเหล็กอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใบมีดแยกอีกทีนึง
อ๋อ อืม
อันนี้ก็ยังไม่แข็งมาก
ครับผม อย่างของน้องเมย์ก็ต้องใช้แข็งมากๆ
บีบ ค่อนข้างแข็ง
เพราะว่าต้องกระโดดต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รองเท้าเวลาเปลี่ยนตอนแรกๆมันจะเจ็บเท้ามากเลยค่ะเพราะมันจะบีบแต่พอเราเริ่มซ้อมไปประมาณ อยู่ที่ว่าเรา break in ได้นานขนาดไหนบางทีก็2 อาทิตย์บางคนก็เดือนหนึ่งถึงมันจะเข้าเท้า
อืม
แต่รองเท้าถ้า
อืม
basic มันแป๊บเดียวก็เข้าเท้าแล้วค่ะ
อ๋อแพงไหมครับคู่หนึ่ง
ก็แพง <chuckles>
อย่างของน้องเมย์ในคู่ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ หมื่นกว่าค่ะ
คู่ละ10,000 กว่าบาทอืมนะฮะแล้วอย่างนอกจากเรื่องของชุดนะครับน้องเมย์ครับ อย่างชุดนี้
ชุดสเก็ต
<chuckles> ใช่ครับ ชุดมันดูแบบ ไม่คุ้นตาเท่าไหร่ครับแต่ว่าให้น้องเมย์อธิบายให้ฟังหน่อยว่ากติกา ของชุดเนี่ยที่มันเขาบังคับไหมครับว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะต้อง ใส่เป็นแบบไหนใส่กระโปรงหรือว่าใส่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมัยก่อนต้องชุดกระโปรงอย่างเดียวผู้หญิงผู้ชายก็กางเกงอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้คือผู้หญิงก็ใส่ได้ทั้งชุดกระโปรงแล้วก็กางเกงอะค่ะ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ชุดสเก็ตมันจะต้องยืดทุกด้านเพราะว่าเราใช้ทุกส่วนมันเป็นผ้ายืดทั้งหมด
อืมครับผม อืมก็แทบจะทุกชุดก็เป็นผ้ายืดหมดเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องของการที่เราแบบขยับร่างกายหรือว่า movement ต่างๆใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันจะมีถุงน่องอีกนะคะดูอย่างนี้เหมือนโป๊แต่แบบ
เข้าใจครับ <laughs> แล้วนี้อะไรฮะ
มีถุงน่อง กระเป๋าใส่รองเท้าสเก็ตค่ะ
เหรอครับนี่เหมือนบ้านสุนัขเลยนะครับ <chuckles> ดูลายอืมลืมถามน้องเมย์ไปนะครับว่าจริงๆน้องเมย์เนี่ยเล่น figure skate มาทั้งหมดกี่ปีนะครับ
8ค่ะ
8ปี8ปีเนี้ยมี idol ไหมครับที่เหมือนเราคอยรู้จักเขาแล้วก็ติดตามอยากจะเล่นให้เป็นเหมือนคนนี้หรือว่าแบบเหมือนรู้สึกว่าคนนี้แบบพิเศษสำหรับเราอย่างเงี้ยครับ
มีจริงๆมี2คน
ครับผม
คนอเมริกันคือมิเชลควานแล้วก็คนเกาหลีใต้
ครับผม
ยูนาคิมค่ะ
ยูนาคิมกับมิเชลคนไหนครับ
ยูนาคิม ชุดน้ำเงินนะคะ
คนนี้ สองคนนี้มีความพิเศษยังไงครับสำหรับตัวน้องเมย์เองคนแรกก่อน
มิเชลควานจะเป็นจะรุ่นคนละรุ่นกับยูนาคิมเขาจะโตกว่า
ครับผม
เหมือนเขาเป็นรุ่นพี่อะค่ะ
อือฮึ
แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันคือเขาก็จะหนูว่าเขาจะเล่นเล่นสวยอะแต่ว่ายูนาคิมเขาจะแบบแข็งแรงแล้วก็สวยด้วย
ครับผม อืม อ๋อก็คือมันเป็นสไตล์ของคนที่เราแบบติดตามแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบแบบนี้
ค่ะ
แล้วตัวของน้องเมย์เองเนี่ยถ้าจำกัดความว่าแบบเราเป็นคนเล่นสไตล์แบบไหนเนี่ยเมย์จะบอกว่าประมาณไหนครับ
<chuckles> สวย <chuckles>
อืมนะ ฮะก็เดี๋ยวไปดูครับช่วงหน้าฮะน้องเมย์ครับจะพาเรามารู้จักกับกีฬาประเภทFigure skate นะฮะเป็น Ice Figure Skate ว่ามี basic ในการเล่นเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะเหมือนการทำท่าเริ่มต้นว่าต้องทำยังไงบ้างอันนี้หมายถึงว่าคนที่เคยเล่นมาแล้วคือผ่านไปบนน้ำแข็งได้หรือว่าเริ่มต้นจาก basic เลยครับ
เริ่มต้นจาก basic เลยค่ะ
อ่ะได้นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับ
Just shoot for the stars
สนับสนุนโดย สิงห์
and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay.